5 พระเอกของนางเอกจีนไป๋ลู่ เคมีสาธารณะเปิด 5 พระเอกของไป๋ลู่ คู่กับใครก็ฟินสะท้านจอ นางเอกแห่งแผ่นดินจีนที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก สาวไป๋ลู่ นางเอกคนสวยยิ้มหวานที่ครองใจแฟนๆคอซีรีส์มาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง และเป็นสาวมากไปด้วยเสน่ห์ จะจับคู่พระเอกคนไหนก็ดูจะมีเคมีกระจาย วันนี้เราเลยพาไปชม 5 พระเอกของสาวคนนี้ ว่าจะมีใครและคู่กันแล้วจะฟินขนาดไหน มารับชมกันเลย 1. เหรินเจียหลุน พระเอกหนุ่มมาดเข้มที่ได้โคจรมาเจอกับสาวไป๋ลู่ ในบทบาทของโจเซิงเฉิน และขุยซืออี้ ซีรีส์จีนชื่อดัง ทุกชาติภพ กระดูกงดงาม One and Only ในปี 2021 ซีรีส์ทำให้หลายคนหันมาติดตามผลงานของนางเอกสาวคนนี้กันมากขึ้น และที่สำคัญการได้ร่วมงานกันกับเหรินเจียหลุน ก็ถือว่าได้เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ เพราะนอกจากฝีมือการแสดงของทั้งคู่แล้ว เคมีของทั้งคู่ก็ยังไม่ธรรมดา ทำเอาแฟนๆฟิน และอินบอร์ดน้ำตาแตกกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็มีฉากน่ารักอบอุ่นหัวใจไม่น้อยเช่นกัน ดูเรื่องนี้ทั้งหมด 2 ภาค ทั้งภาคอดีตและภาคปัจจุบัน เนื้อเรื่องเข้มข้นน่าติดตาม พระนางสวยหล่อเป็นคู่ที่หลายคนอยากให้ร่วมงานกันอีกบ่อยๆเลย 2. สวีข่าย พระเอกขวัญใจคอซีรีส์อีกคนหนึ่ง ที่ได้มีโอกาสมาประกบคู่กับสาวไป๋ลู่เช่นกัน จากซีรีส์ย้อนยุค เจ้าเหยาลิขิตรักนางพญามารในปี 2019 ในบทบาทของลู่เจ้าเหยา และม่อชิง เรื่องราวของสองตัวที่จะนำเสนอเรื่องความรัก และความเครียดแค้นเป็นอีกเรื่องที่ทำเอาหลายคนติดตามกันอย่างล้นหลาม ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องฝีมือการแสดงของทั้งคู่ไม่เป็นสองรองใคร แถมยังมีฉากฟินหลายฉากให้ได้ชม บอกเลยว่าคู่นี้ได้หัวใจของแฟนซีรีส์ไปเต็มๆเลย ถึงขนาดที่มีซีรีส์รวมกันอีกเรื่องอย่างวุ่นรักนักเรียนเตรียมทหารที่ออนแอร์ในปีเดียวกันอีกด้วย งานนี้การันตีเคมีของทั้งคู่ได้อย่างดีเลยทีเดียว 3. ไล่อี้ หนุ่มหล่อกับผลงานในฐานะพระเอกเรื่องแรกอย่าง จอมคน เหนือชนชั้นที่ได้ไป๋ลู่นางเอกสาวของเรามาร่วมรับบทนำในเรื่องนี้ด้วย บอกเลยว่าแม้จะเป็นบทบาทพระเอกเรื่องแรกของเขา แต่เขาก็สามารถรับส่งอารมณ์กับไป๋ลู่อย่างดี แม้ว่าจะมีตีกันตั้งแต่ต้นเรื่อง แต่พอเดินเรื่องไปเรื่อยๆ ได้เข้าคู่กันทีไรก็มีแต่ความน่ารักมาให้อมยิ้ม ใครได้ดูเรื่องนี้ก็ฟินตามแทบไม่ไหว มาดพระเอกหล่อสุขุม กับนางเอกซน จอมกวนได้ไล่อี้ และไป๋ลู่มาคู่กันถือว่าลงตัวมากจริงๆ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เคมีดีไม่แพ้ใครเลย 4. หลัวอินซี ต้องยกให้เขาเป็นพระเอกหนุ่มสุดหล่อที่ประกบคู่กับไป๋ลู่แล้ว เคมีแรงที่สุดในนาทีนี้ไปเลย หลังจากที่ฝากความฟินเอาไว้ในเรื่องครึ่งทางรักไปเมื่อปี 2022 ก่อนจะกลับมาสร้างความประทับใจให้แฟนๆอีกครั้ง จากซีรีส์จันทราอัสดง ในปี 2023 ที่เพิ่งจะลาจอไปเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งการกลับมาคู่กันอีกครั้งของหนุ่มหลัวอินซีและสาวไป๋ลู่ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากคอซีรีส์อย่างถล่มทลาย กลายเป็นคู่พระนางอันดับต้นๆของวงการที่น่าจับตามอง ด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้น และดราม่าทำให้ทั้งสองเข้าถึงบทบาท และถ่ายทอดออกมาได้อย่างดี แต่พอถึงซีนน่ารักก็เล่นเอาแฟนๆจิกหมอนขาดเช่นกัน บอกเลยใครชอบคู่นี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน 5 จางหลิงเฮ่อ พระเอกหน้าใสที่ได้รับบทคู่กับไป๋ลู่ในซีรีส์เรื่องเล่ห์รักวังคุนหนิง ที่คาดว่าหลายคนคงตั้งหน้าตั้งตารอชมกันอย่างมากมาย หลังจากที่ปล่อยตัวอย่างและพรีวิวมาแต่ละตอนออกมาให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปแล้ว แต่บอกเลยว่าได้ชมกันแค่นิดเดียว ก็ยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นเรื่องที่น่าติดตาม และคู่พระนางก็ดุเดือดไม่ใช่น้อย งานนี้จะมีซีนฟินให้ติดตามมากน้อยแค่ไหน อดใจรอแทบไม่ไหวแล้วล่ะ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก สยามนิว siamnew.com